ดีค่ะ ตรงนี้นะคะ
Vi har nok brus hjemme nå.
ตรงนี้นะคะ
Kommer til å knuse deg.
ขนมนะคะ Ja, kjenner han. Samme. Ja, ok. Jeg viser sånn. Jeg glemte name.
3 for 60 kroner.
Ok. Så sånn. Jeg sier jeg viser i 1000. Jeg ikke ser. Den sulten. I sånn.
3 for 60 kroner.
จำขนมไม่ได้นะคะ จำชื่อไม่ได้นะคะ โอเค โอเคครับ ชนะเบลอ หาดู ครัวซองไหมคะ ครัวซองนะคะ ครัวซอง ค่ะเก้นะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ เดี๋ยวปอนไหนดีคะ ถ่ายรูปคนไม่ได้นะคะ ก็เลยแก่งไปแก่งมานะคะ โทษทีนะคะเพื่อนๆ มันผิดกฎหมายนะคะ ถ่ายได้แต่รูปคุณป๋านะคะ เดินเซไปเซมาอยู่ สองตายายป่วยนะคะ น้องเอ้ย ดู ลูกชิ้นหมู โอ้ ดูพี่น้อง
Nå er jeg ferdig. Vi må ha det sånn.
ถ่ายวิดีโอด้วย โอ้ใช่ละฮัน ค่ะฮันหาซ้อน มินุหาคุณเด้ออีกคุณเด้อซ้อน ครับบ้า ครับบ้าหาดูคุณได้อีกคุณได้ซ้อน
Nei, det koster altfor mye her.
จ้ะ
På Coop er alt for dyrt. Alle ting er for dyrt på Coop. Det er bare de sånn kundegreier som er billig.
แตงโมพี่น้อง พี่น้องพี่น้องแตงโม โอ้ย โอเคนะคะเพื่อนๆกุ้งนะคะ กุ้งนะคะ กุ้งนะคะ แค่นี้ได้อพี่น้องเด้อแค่นี้ละ เมืองกุ้งประเทศ Norway เด้อพี่น้อง